เหตุการณ์นี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ โอ้ยมีแต่นี่นี่จะเยอะไปไหนล่ะครับพี่
เฮ้ย จะมีเงินเก็บพอจ่ายไหมเรา
ประหยัดประหยัดหน่อยก็ดีนะครับพี่อนาคตจะได้ไม่ต้องเครียดแบบที่เป็นอยู่
พ่อ เครียดอะไรหรอ
ก็จดหมายทวงหนี้พวกนี้สิแม่หาเงินมาได้เท่าไหร่เนี่ยก็ต้องจ่ายหมดเลยอ่ะ
มีเท่าไหร่ก็เอาไปใช้หนี้หมดน่าเห็นใจนะครับ
อันนี้นี่อะไรหรอ
อันนี้ค่าบ้านนะแม่
ค่าบ้านสองหมื่นห้า
อ๋อ อันนี้ล่ะ
ค่ารถ
ค่ารถอีกหมื่นสอง
อันนี้ล่ะ
อันนี้มันค่าสมาชิกสปาแถวบ้านนะแม่
ค่าสมาชิกสปาอีกมามาเฮ้ยสปาอะไรครับพี่
สปาแบบไหน
ก็สปาทั่วไปนี่แหละจ้ะ
<laughs> สปาทั่วไป
โอ้โห รอดตัวไปเกือบจะโดนภรรยายึดหนี้แล้วล่ะครับ
แล้วไป เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวแม่ไปทำอะไรอร่อยอร่อยให้พ่อกินนะ
ขอบใจจ้ะรักแม่ที่สุดเลย
โอ้ยเห็นใจหนี้เยอะปวดหัว
มันเยอะขนาดนี้
เฮ้ยตกใจอะไรขนาดนั้นล่ะครับแม่
เนินปูน
นั่นเนินปูนและแล้วมันยังไงครับงง อ้าวเฮ้ยมาเคลียร์กันก่อน
พ่อ
เสร็จแล้วแม่ทำไมไวจังอะ
ยังไม่เสร็จเมื่อกี้ใช่ไหมตอนที่แม่กำลังจะเข้าไปทำกับข้าวใช่ไหมจังหวะที่แม่กำลังจะก้มไปเปิดเตาแก๊ส
ไม่เตาแก๊ส
เออ
ยังมีอารมณ์ขัน
นั่นแหละจังหวะที่แม่กำลังจะก้มไปเปิดเตาแก๊สแล้วแม่ก็เห็นเนินปูนใต้ซิงค์น้ำก็โบราณเขาบอกว่ามันไม่ดีมันจะมีผลร้ายต่อคดีความและหนี้สินนะสิ
ทำไมเหรอแม่ เฮ้ยจริงเหรอแม่
อ๋อละหรือว่านี่ทั้งหมดนี้เป็นเพราะเนินปูนใต้ซิงค์น้ำ
อืมบางทีนะไอ้หนี้สินเยอะแยะพวกเนี้ยมันอาจจะเกิดจากเนินปูนใต้ซิงค์น้ำก็ได้
เรื่องใหญ่แล้วล่ะครับเอาไงดีล่ะทีนี้
ทุบเลยไหมแม่
ทุบเลยเหรอ
เออค้อนอยู่ไหนแม่
ทุบทุบเลย
ค้อนค้อนค้อนแม่ค้อนค้อนค้อน
ทุบแบบนี้มันต้องทุบทุบให้หมดนงเนินปูนอะไรใดๆในบ้านทำลายมันให้หมดจะได้ไม่มีหนี้สินตามมาว่าแต่ความเชื่อนี้เนี่ยมันจริงหรือเปล่าล่ะครับสินแสช่วยไขข้อสงสัยให้ทีนะครับ
เนินปูนใต้อ่างล้างจานหรือใต้ซิงค์น้ำจะส่งผลร้ายทำให้เกิดคดีความแล้วก็ทำให้เป็นหนี้เป็นสินจริงไหมนะครับสำหรับศาสตร์ฮวงจุ้ยปัญจธาตุ การไหลเข้าของพลังงานไม่ได้ไหลละเลียดพื้นเข้ามาซึ่งถ้าท่านมองในส่วนนี้แล้วท่านเข้าใจว่าพลังงานไหลละเลียดพื้นเข้ามาแล้วเจอเนินปูนตรงนี้แล้วส่งผลท่านก็ไม่สามารถวางของเกะกะตามบ้านได้เลยทุกอย่างมันจะเป็นของขวางหมดเลยดังนั้น ไม่จำเป็นที่จะต้องไปทุบทิ้งเพราะว่ามันมีประโยชน์ตรงที่ท่านสามารถวางหม้อวางภาชนะชิ้นใหญ่วางเครื่องครัวชิ้นใหญ่อยู่ใต้เนินปูนแล้วทำประตูปิดก็ได้หรือไม่ปิดก็ได้ไม่ใช่ว่าเวลาท่านทำความสะอาดครัวแล้วภาชนะต่างๆที่ท่านทุบเนินปูนทิ้งแล้ววางอยู่กับพื้นน้ำหรือสิ่งสกปรกต่างๆก็จะไหลเข้าไปอยู่ใต้อ่างล้างจาน ดังนั้นเนินปูนใต้อ่างล้างจานมีประโยชน์ครับไม่ได้มีโทษใดๆเลย นะครับผม